สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZRC Channel กับคอนเทนต์ของเกม Cabal Ultimate Combo นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ Patch Note Patch Update ของ Cabal PC กันนะครับ ก็เป็น Patch ที่อัปเดตมาพร้อมในวันแข่งพอดีนะครับ ซึ่งแข่งเนี่ยจริงๆ ถ้าใครที่แบบไม่ได้ตามแข่งช่วงนี้ผมแนะนำให้ไปดูนะครับ ช่วงนี้การแข่งทัวร์นาเมนต์ของ Cabal PC นี่เดือดมาก นี่ผมแปะผลการแข่งขันให้ดู โอ้โห มีพลิกล็อก มีเซอร์ไพรส์กันนิดนึงเนาะ ซึ่งวันที่ผมลงคลิปนี้เนี่ยยังมีการแข่งขันอยู่นะ ถ้าใครที่แบบอยากจะรับชมก็ไปรับชมกันได้นะครับ ในช่องทาง Official ของเพจเนาะนะครับ จริงๆ Official ไหมมันคือ Official แหละ แต่เป็นช่องทางทัวร์นาเมนต์นะครับ ช่องทางรองนะครับ แล้วก็ patch นี้เนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่ง patch ที่แบบยังอัปเดตอะไรเยอะไม่ได้ เพราะว่าถ้าผมเข้าใจผิดคือมันติดแข่งพอดีนะครับ หลายคนก็เลยอาจจะแบบผิดหวังเรื่อง เล็กๆน้อยๆนะครับ เช่นแบบพวก EXP EXP level อะไรอย่างงี้นะครับ แต่ว่าวันนี้ patch อัปเดตนะครับ มี dungeon มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาพูดถึงกัน ถ้าเพื่อนๆชอบผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ
สำหรับใครที่อยากจะเติม CABAL Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับ วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม CABAL Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆ ทุกๆยอดการเติมเงินนะครับ เพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก 10%นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน 1,000 บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก 1,000 point เลยนะครับ
วิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็เอา AID นะครับที่เป็น AID ของ Cabal เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่จะใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับ
จากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด ZRCX นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะ จากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม CABAL Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับ
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอแอปพลิเคชัน UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยให้เพื่อนๆนะครับได้ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับซึ่งเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่จะช่วยเพื่อนๆสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะปิดมือถือไปแล้วก็ตามปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วก็ตามตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ครับซึ่งมันจะเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมหรือแบบไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่ากลัวจะเปลืองค่าเน็ตหรือแม้กระทั่งแบบไม่อยากจะเปิดคอมทิ้งไว้เพราะว่ากลัวจะเปลืองไฟ UgPhone นะครับจะช่วยตรงนี้ให้ได้ดีมากๆเลยนะครับซึ่งแพ็กเกจเริ่มต้นของ UgPhone เนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาทเท่านั้นเองตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากจะแนะนำเป็นในส่วนของให้เพื่อนๆได้ลองใช้เป็น MVP นะครับเพราะ MVP เนี่ยมันจะราคาเริ่มต้นกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่1เท่าเท่านั้นแต่ว่าสเปคของมันจะสูงกว่าเจ้าตัวแพ็กเกจเริ่มต้นถึงเกือบ3เท่าเลยนะครับซึ่งตัว MVP เนี่ยถึงแม้ว่าจะแพงกว่านิดหน่อยนะแต่ว่าจะใช้งานได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่ามากๆเลยนะครับและถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถกดดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะแล้วที่สำคัญคือใต้ description เนี่ยก็จะมีลิงก์นะครับสำหรับเข้ากลุ่มเพื่อติดต่อสอบถามปัญหาอื่นๆเพิ่มเติมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆที่ใช้ UgPhone ด้วยนะครับโอเคครับผม Patch Note ของเราในวันนี้นะของวันที่ 14 พฤษภานะครับที่มีไฮไลท์อยู่ 5 ข้อก็จะมีส่วนของ dungeon ใหม่นะครับแล้วก็กิจกรรมนะครับมีด้วยกัน 3-4 กิจกรรมด้วยกันนะครับซึ่งก็จะมีกิจกรรมสะสมตัวอักษรนะครับ merit ทองนะครับเก็บเหรียญแล้วก็
Mystery May นะครับซึ่งวันนี้เซิร์ฟปิดปรับปรุงประจำสัปดาห์นะครับเปิดประมาณช่วงบ่ายๆนะก็มีไอเทมชดเชยตาม step ปกตินะครับมี dungeon ใหม่เนี่ยก็จะมีใบดันของ dungeon เนี่ยเข้ามาด้วยนะครับซึ่ง dungeon ที่เข้ามาใน patch นี้นะครับก็คือ Hazardous Valley นะครับ Awaken หรือว่าดันงู Awake นั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวดันงู Awake เนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะทำเป็นคลิปแยกให้อีกทีนึงว่าลงยังไงนะครับสำหรับใครที่สงสัยแต่ว่าดันงู Awake เนี่ยเป็นดันที่ drop ของ signature เลยก็คือสร้อยงู Awake นะครับสร้อยงู ซึ่งผมไปลอง test มาแล้ว ดันไม่ได้โหดมาก แต่ก็ damage สูงนะ บอสตีแรงเหมือนเดิม กบตีแรงเหมือนเดิมนะคือเหมือนไม่ได้ boost ขึ้นมานะ แต่ดันมันโหดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะดุนะครับ ใครที่แบบเลขต่ำกว่า 400,000เนี่ยอาจจะจุกๆหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Blader 360,000 370,000 380,000อย่างเงี้ยก็น่าจะสบายแล้วนะครับ ผมไปลองมาแล้วลงได้นะครับ เดี๋ยวมี live stream ลงดันนี้หาสร้อยกันด้วยนะครับ ก็ตัว ใบดันเนี่ยซื้อได้ที่ peddler ราคา 1M บวกหิน Chaos Core เนาะหรือถ้าใครที่จะใช้ Force Gem ก็ใช้ 700 gem ได้ ซึ่งผมยังไม่ลงคลิปตารางเปรียบเทียบราคา gem กับใบดันใช่ไหม ผมลืมเดี๋ยวผมทำให้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อัปเดตนะครับเป็น in game event นะ กิจกรรมแรกก็คือปริศนาล่ากล่อง combo นะครับ ซึ่งเจ้าตัวกิจกรรมนี้นะครับก็ให้เราสะสมตัวอักษรนั่นแหละนะครับก็จะกระจายไปอยู่ในหลาย ๆ ดันเลยนะครับ135ส้ม125 140 145อะไรอย่างนี้นะครับประเด็นก็คืออย่างนี้เพื่อนๆคือตัวอักษรนะมันสามารถ trade ได้แล้วก็ตัวอักษรเนี่ยกระจายกระจายกันไปอยู่หลายดัน แต่ว่าเจ้าตัวดัน signature อย่างตัวดัน135ส้มเนี่ยเป็นดันขออภัย135เขียวเนี่ยเป็นดันที่หลายคนฟาร์มหาตัวอักษรใช่ไหม135เขียวนะครับเป็นดันเดียวในเกมนี้ตอนนี้นะครับที่จะ drop ตัวอักษรจากตัวบอสเท่านั้น ซึ่งผมเข้าใจว่าทีมงานเขาน่าจะป้องกันไม่ให้เราไปปั๊มตรงเสาหน้าดันกันนั่นแหละนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมมองว่า ถ้าพี่จะกลัวนะพี่ไม่ต้องเอาเข้ามาก็ได้ <laughs> แต่โอเคเราไม่ติขนาดนั้นนะครับ ก็ตัว C กับตัว O นะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้แนะนำให้ไป 125 แล้วก็ไป 145 แทน แนะนำให้ข้ามดัน 135 เขียวเพื่อการหาตัวอักษรไปเลย ทีนี้ ตัวอักษรถ้าเราได้ครบแล้วนะครับ ก็เก็บนะครับมาเป็นคำว่า combo TH นะครับบวกกับเงิน 500,000 นำมาแลกที่ NPC เหมือนได้ไอตัวเดิมเลยนะครับยุยเหมือนเดิมเลย แต่ว่าตัวกล่องรอบนี้นะครับก็จะมีไอเทมนะครับก็ไม่ได้เยอะมากนะ แต่ว่ามีของ rare เนี่ยถ้าเทียบเป็นจำนวนชิ้นเนี่ยผมว่าครึ่งต่อครึ่งนะครับคือถ้าเราไล่ขึ้นไปตั้งแต่เอาจริงคือหิน X8 ขึ้นไปเนี่ยเราดูปริมาณนะครับ เนี่ยผมว่ามันก็เยอะกว่าของที่เป็นของขั้นปกติเนาะนี่คือของขั้น rare ที่เป็นของ rare ที่เป็นของแบบโอเคอ่ะมันมีเยอะกว่าของที่อ่อนๆ แต่ว่าถ้าพูดกันตามตรงอีก step นึงนั่นแหละไอเทมที่เราต้องการกันจริง ๆ จังๆเนี่ยมันก็คงเป็นแบบกันแตกแดงกับกันแตกขาวขึ้นไปถูกไหมมันก็อัตราอยู่ที่ประมาณครึ่งต่อครึ่ง แต่ว่า rate ในการเปิดเนี่ยก็คงยากกว่า ส่วนใหญ่ที่เปิดได้ในช่วงแรก ๆ หรือแบบเยอะๆครับก็คงเป็นพวกแบบเนี่ยไอพวกของ common กัน แต่สำหรับผมนะ มีการแตกผูกมัดผมค่อนข้างโอเคเลยเดี๋ยวผมอาจจะลองเปิดกิจกรรมนี้ดูเพราะว่าผมเองเนี่ยอยากได้กันแตกนะครับเพื่อมาตีบวกอยู่แล้ว แต่ว่าประเด็นคือเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะพูดถึงตรงไหนดีแต่แบบ อ้าวเราพักเรื่องกันแตกไว้ก่อนนะ <laughs> ให้กันแตกได้กันแตกขาวนี่เราเบรกกันไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่แบบอยากหารุ่นใบองใบแอมก็เก็บตัวอักษร หรือจะขายตัวอักษรตรงๆก็ได้นะครับ กิจกรรมนี้ไม่ได้ anti ขนาดนั้นนะครับหมายถึงว่า <laughs> เราจะไปมองลบเซิร์ฟในแง่ลบขนาดนั้น นะครับ กิจกรรมถัดมาก็คือกิจกรรมภารกิจเหรียญอันตรายนะครับ อันนี้เนี่ยเอาง่ายๆเลยนะเพื่อนๆผมสรุปให้ฟังเลยก็คือว่าให้เราลงดันงู Awake นะครับเพื่อเก็บเหรียญงู Awake แล้วก็เก็บให้ครบ 5 อันไปลงแลกใบดันงู Awake แค่นั้นเลยนะครับ ให้เข้าใจง่ายๆคือตัว ดันงู Awake ตอนนี้ลง 5 รอบลงฟรี 1 ครั้งนะครับ ก็ลง 5 แถม 1 ลง 5 แถม 1 ลง 5 แถม 1 เท่านั้นเองนะครับ ลงดันจบรอบหนึ่งเนี่ยเราได้โทเค็นจากตัวบอส ซึ่งเอาตัวโทเค็นที่ได้เนี่ยไปแลกใบดันเสียเงิน 100,000 แค่นี้นะครับ ซึ่งคุ้มนะผมค่อนข้างโอเคเลยเพราะว่าดันเนี้ยยังไงเราก็ลงเพื่อหาตัวสร้อยงูกันอยู่แล้วนะครับ ตัวกิจกรรมถัดมาก็คือในส่วนของตัวเส้นทางสู่ขวดยาทองคำหรือว่ากิจกรรมที่ช่วยผลักดัน merit เรานั่นแหละนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็ให้เราลงดันนะครับเป็น 120 นะครับ 135 ขออภัย 120 130 แล้วก็ 85 กับ 105 นะครับ ซึ่งให้เราลงดันเนี่ยจบดันปุ๊บ เราจะได้เหรียญ merit token 1 เหรียญนะครับ บวกกับเงิน 700,000 เพื่อแลกตัว Gold Insignia นะครับ หรือว่าในส่วนของแต้ม merit 50 แต้ม ซึ่งตรงเนี้ย สำหรับคนอื่นมีความรู้สึกยังไงผมไม่รู้นะ แต่สำหรับผมผมค่อนข้างโอเคแล้ว เพราะว่าคือหนึ่งเลยคุณไม่ได้ไปเอาตัวเหรียญ merit พวกนี้ไปใส่ในดันใหญ่ที่เป็นดันที่คนลงอยู่แล้ว และหนึ่ง นึกออกไหมหมายถึงว่าถ้าเอาไปใส่ดันงูเนี่ยผมโกรธมากถูกไหมเพราะว่าดันงูยังไงคนก็ลงหาสร้อยงูอยู่แล้วอย่างเงี้ยถ้าคุณเอาไปนี้เข้าไปใส่อีกเนี่ยก็ของในดันก็จะราคาถูกลงไป แต่ว่าเนี่ยพอไปอยู่ในดันเล็ก ๆ ที่แบบคนไม่ค่อยลงแล้ว ก็เหมือนให้เราเลือกแล้วว่าเรายอมจ่ายเงินเพื่อซื้อ merit หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับซึ่งผมว่ามันค่อนข้างโอเค แต่คนที่ไม่ชอบผมก็เข้าใจได้นะ เพราะว่าแบบมันอาจจะเป็นดันที่แบบเราไม่ได้ลงเป็นประจำอย่างเงี้ยแล้วพอแบบเราต้องเลือกอะบางทีเวลามันน้อยก็อาจจะ ตึงๆกันหน่อยนะครับ แต่ว่าสำหรับผมผมค่อนข้างโอเคนะครับ ก็เลือกว่าจะเก็บตัวอักษรเป็นหลัก หรือว่าจะไปฟาร์มหาสร้อยงูเป็นหลัก เพราะว่ารอบนี้กิจกรรมไม่มีอันไหนสัมพันธ์กับสร้อยงูเลยตรงๆนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ Mystery May นะครับ หรือว่ากล่องสุ่ม gem ซึ่งจริงๆอันนี้ผม test ไปแล้วนะครับ ไม่ได้อัดคลิป แล้วก็เปิดไปแล้ว เดี๋ยวถ้าเข้าไปในเกมเนี่ยให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าไอ้เจ้ากล่องเนี้ยมันก็เป็นกล่องที่เอาสุ่ม gem นั่นแหละนะครับ แต่ว่ารอบนี้ถ้าเราจะเปิด gem ออกมาเนี่ยเราใช้เงิน 350K นะครับ ซึ่งเวลาเราเปิดเนี่ยเรามีโอกาสได้นะครับตัว May card นะครับจากกล่องเซอร์ไพรส์อีกทีหนึ่งซึ่งกล่องเซอร์ไพรส์เนี่ยมันสุ่มตัว May card อยู่แล้ว ถามว่า May card ทำอะไรได้ นี่คุณผู้ชม ดู May card เอาไว้แลกการันตีใบจอเกาะได้ costume นะครับเป็น costume Sky นะ ซึ่งเราแลกได้เลยนะครับ 200 เมเนี่ยแลกได้1ใบนะครับ หรือคุณดูนี่จำได้ไหมกันแตกแดง 20 เม็ดแลกกันแตกแดง 1 อัน
คุณจำที่ผมบอกว่าให้เราโน้ตไว้ก่อนได้ไหมกันแตกแดง อันนี้คือความซ้ำซ้อนของกิจกรรม step ที่1นะครับแต่ว่ากันแตกแดงนี้ขายได้นะไอตัวอักษรไม่แค่ขายไม่ได้ แต่ว่ากว่าจะได้ 20 เมกาเนี่ยก็หมดไปหลายแสนอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเปิดเพื่อหากันแตกมาขายตรงๆไม่ได้ แต่ว่าช่วยให้เราลดต้นทุนนะครับในการเปิดลงได้นะครับผมลอง test ดูแล้ว rate ในการเปิดก็ค่อนข้างโหดนะคือส่วนมากผมก็ได้พวกของข้างล่างนี่แหละนะครับพวกของ common นะไปไม่ถึงของ rare ด้วยซ้ำนะครับเนี่ยที่ผมเปิดนะเต็มที่ก็คืออยู่ common ข้างล่างนี่แหละนะครับ rare ก็จะมีแบบพวกหิน superior พวกเนี้ยมีให้เห็นแต่ว่า epic ขึ้นไปเนี่ยผมเปิดไปประมาณ 5-6 หมื่น gem มั้ง ไม่เห็นเลยนะครับไม่เห็นเลยก็จะอยู่แค่ข้างล่างตรงนี้นะครับแต่ว่ากิจกรรมนี้เดี๋ยวอาจจะมีรีวิวนะครับถ้ามี gem เยอะๆอาจจะมาเปิดให้ดูอีกทีนึง แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับก็เป็นเซิร์ฟคูณผมข้ามนะเซิร์ฟคูณแล้วก็มีดีลเด็ดนะครับเกินต้านมีการขายตัว cash shop นะครับเดือนนี้ซึ่งเอาจริงๆเลยว่าผมปกติผมจะไม่ค่อยขายของใน cash shop ให้ดูเท่าไหร่ใช่ไหมเพราะว่ามันก็แล้วแต่เราจะเลือกซื้อแต่ว่าผมแนะนำมันหนึ่งเพื่อนๆ เสียดายคือมันมีไอเทม option remover เข้ามานะครับลบ option นะครับแต่ว่ามันเป็นแค่ขั้น low กับ medium ซึ่งผมไม่พูดถึงแล้วกันเพราะ low เนี่ยไม่น่ามีคนซื้อนะครับแต่ medium นี่อาจจะมีนะนี่แต่ว่ามันมีเซเลน่ามาขายนะครับลูมินเซเลน่า150 บาทได้เซเลน่า100 เม็ด450 บาทได้350 เม็ดซึ่งถูกมากเพราะว่าถ้าพูดกันตามตรงผมเสียเงินทำไปเยอะกว่านี้มากอันนี้คุ้มมากนะครับเนี่ย1,200ได้ 1,000 เม็ดแต่นี่คุณผู้ชมดูนี่ คอร์สใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนชิราอินุชิรานุอินะครับ ซึ่งไม่เคยเห็นนะผมบอกก่อนผมไม่เคยเห็น costume นี้ใน Cabal นะครับซึ่งสวยมากเห็นจานตองใส่แล้วผมว่าก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับเป็น costume ที่ ใช้คำว่า มันเป็น costume ใหม่อ่ะแล้วมันสวยปีกก็สวยนะครับไอ้ไหนข้างหลังดำๆเนี่ยคือปีกนะครับประเด็นคือมันติดแค่ว่ามันขายแค่7 วันเดี๋ยวผมแบบแล้วซื้อได้แค่ครั้งเดียวคือซื้อเก็บก็ไม่ได้ขายแค่7 วันก็เลยแบบ แอบเสียดายนิดนึงผมเสียดายมากแต่ผมว่ามันสวยผมน่าจะซื้อคอร์สเซตนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะซื้อนะครับแต่ดูก่อนแต่ปีกข้างหลังอะสวยมากนะครับผมอยากได้ปีก ที่เหลือของอื่นก็เป็นของแถมที่โอเคแหละแบบมันเกิดอะไรอย่างงี้นะครับที่เหลือก็แต่แพ็คนี้ก็ปกติส่วนร้านค้า Arc Gem Leaf Gem นะครับ Leaf Gem เนี่ยมี Repair Kit นะครับที่ตอนนี้ราคาไม่แพงแล้วเพราะว่ามีแพ็คนี้เข้ามาใช่ไหมกับตัวแพ็คที่เป็นแพ็ค Forge Gem นะครับก็คือเอาตัว gem เขียวไปแลกนะครับเนี่ย Forge Gem พวกนี้ก็โอเคนะของฟรีนะครับ โอเคอยู่นะครับเพราะผมน่าจะแลกอันนี้แหละ 50,000 gem กับ 30,000 gem นะก็ได้ gem ฟรีกับได้แหวนวันเกิดมาใช้นะครับขออภัยแหวนคีมาใช้นะครับ แล้วก็ร้านค้า Leaf Gem ก็จะมีในส่วนของใบประเมิน merit กับ Stain Cone แล้วก็แพ็ก gem นะครับเหมือนกัน ซึ่งร้านค้า Arc Gem นี่ผมพูดตรงๆว่าไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่นะ patch นี้นะครับแต่ว่าก็ นี่ผมงงอย่างหนึ่งคือเขาจั่วหัวว่าพฤษภา costume สุด rare นะครับเนี่ยผมไม่เห็น costume สักตัวเลย แต่ไม่เป็นไรอาจจะจั่วหัวผิดนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับ patch note ของตัวเกมนะครับแต่ว่าถ้าใครชอบคอนเทนต์ประเภทนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะผมแอบไปเปิดมานิดนึงนะครับ เนี่ยรายได้มา9ใบมั้ง เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอตัวการแตกแดงที่ผมพูดถึงคือมันมีอยู่ในกิจกรรม Underwater ด้วยไง การแตกแดงตอนนี้คือราคาถูกจัดนะครับ ไอเทมซ้อนไอเทมอีกแล้วเสียดายมาก แต่ก็ เข้าใจได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม